สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านนาโนนครับตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ งานบุญกุ้มข้าวใหญ่ครับไหว้พระธาตุหนุนดวง วันนี้วันที่ 13 ครับพบกับประถมบันเทิงศิลป์ครับ 14 สำหรับบันเทิงศิลป์
เอาตัวไปเลยเอาตัวไปเลย
มาได้ครับพ่อแม่พี่น้องเชิญมาทำบุญครับ ทำบุญดูหมอลำ งานเพิ่นเริ่ม 12 ฮอด 19 ครับ
ล่ะเอ้ยที่แม่บอกอยู่นี่บ่ได้บอกแต่ภาวดี แม่ทิยาก็คือกันในจื้อเอาเด้อเท้า
ครับ
จื้อได้บ่ครับแม่บอกแม่สอน
ผ้ายางเบิ่งภายในวัดครับ
เรื่องมนต์มั่งบ่ทันแล้วอย่าจะไปแนวไม่เห็นใจข่อยผู้อยากไปเสียวให้ย่ำเจ้าตายพุ่นกันบ่
แน่
สอนอยู่บ้านแล้วว่าแล้วเห็นหน้าผู้หน้าคนหลายๆอยากสอนลูกสอนเต้าให้แบบเรื่องคนฟัง มันเป็นจังไหนเจ้า
โอ้ยก็ผู้มักสอน
มักสอนก็สอนอยู่ห้องแล้วก็แล้วเป็นตัวสิมาสอนหยังแขกคนหลายๆสิมาสอนให้ลูกให้เต้าจากไอ้คนเฮ็ดหยัง
กะญาติมาเห็นหน้าแขกหน้าคนเนี่ยนะลูกเต้าจังสิจื้อได้จำเอาล่ะ
ข่อยจื้อได้จำได้ตั้งแต่มือพอจะทอดผมมาเล่าอีหยังจะนี่
มันก็สิมาสลายเพื่อนแม่แท้
ก็ได้เกือบดอกข้าวแป้งข้าวปันนี่มันเลี้ยวมันตัวน่ะเป็นหยังได้เนี่ย
เอาแม่เอ้ย
แพ้เฮ็ด
แม่อย่าเศร้าไปเว้าเถียงอีแม่แล้วต่อพระบาดีกระได
บ่เถียงจังได๋เว้าให้แม่บ่แม่เว้าให้
ขออยากซอย ท่าน เสียคำดีเฮ้านะครับงาน พระธาตุหนุนดวงมื้อนี้เป็นมื้อแรก สำหรับคนโสดนะครับพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามาบัดนี้พี่น้องเข้ามาหอดวัดหอดว่านะครับมาร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเด้อนี่เขาเอิ้นหยังก็ไห จกไหภาษาบ้านเฮาว่าจก จกปลาแดกกันละครับแต่ว่าจกปลาแดกได้แต่ปลาแดก อันนี้จกไหได้รางวัลได้รางวัลหลากหลายเต็มอึ้งตึงพี่น้องที่นอนพรมงเสียเอ้ยพัดลมตะกร้ายาสีเขียวยาสีฟันสบู่แฟบกระติกน้ำร้อนกระติกน้ำแข็ง นะฮะหรือสนใจทางด้านมอเตอร์ไซค์จักรยานอันนั้นบัตร100 บาทเด้อแจ้งกับประกันเพิ่นได้นะครับเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้อง ทุกรางวัลเรามีของรางวัลปลอบใจให้ยังน้อยก็ได้มียังก็มาม่าเนาะมีแฟบมีสบู่ มียาสีฟันให้อยู่ไหน
งานเพิ่นถึงวันที่19นะครับ
มาจกมาจกเบิ่ง
เชิญชวน
จกอย่างอื่นนี่ได้แห้งได้จกอย่างนี้ได้ของพร้อม
พ่อแม่พี่น้อง บ้านอยู่ไกลนะครับ มาร่วมทำบุญครับ
จ้าจ้า ร้อยอันมอเตอร์ไซค์นั่นบัตรละ100เด้อ รางวัลใหญ่นั่นอันนั้นตั้งหากนะครับ อยู่นี่เขาก็มีสารพัดละ มีแฟบมีที่นอนปิกนิกมีกระติกน้ำร้อน มีพัดลมมีขนมนมเนยมีน้ำส้มน้ำหวานให้ ถึงเขาบ่ได้รางวัลใหญ่เขาก็ได้ของน้อยๆปลอบใจอยู่รางวัลปลอบใจก็มีให้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราได้บุญได้กุศล ได้บุญได้กุศลนะครับอันนี้ก็เป็นงานวัดบ้านนาโนน พระธาตุหนุนดวง มาสุปีเนาะแม่เนาะ ประถมบันเทิงศิลป์นะครับบัตรละ100 บาทเท่านั้นบ่แพง บัตร120ไป วัดพระธาตุหนุนดวงก็100 เดียว ให้พี่น้องได้มาเบิ่งกันนะ ได้หน่อยก็ได้น้ำส้มน้ำหวานไปรางวัลปลอบใจ น้องแม่เนาะรางวัลใหญ่ก็มีอยู่นะสนใจมอเตอร์ไซค์ก็100 บาทนะ มาพี่น้องมาเที่ยวงานวัด พระธาตุหนุนดวงของเรา จะ สิทำบุญตัก บุญประจำวันเกิดก็ได้เด้อทั้งคุณก็มีนะครับมีหลากหลายซุ้ม ให้พี่น้องเข้านะครับมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานงานประจำปี วัดบ้านนาโนนยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องเมื่อวานนี่วันกุยโลกนะฮะได้จัดให้พี่น้องเนี่ยโอ้ยคักขนาดสื่อมวลชนเป็นแถลงข่าว20 บาท20 บาทครับ5 บาทก็100 บาทล้วงไหจกไห ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานมันก็บัตร100 บาทเด้อนะครับลุ้นรับรางวัลกันเลย ลุ้นรับรางวัลกันเลยนะครับลุ้นปั๊บจับปั๊บ รับรางวัลงามๆ วันนี้ยังเป็นมื้อ ที่สองเพราะว่านี่เป็นมื้อเปิดงานละ มื้อที่สอง แต่ว่าเป็นคืนแรก ประถมบันเทิงศิลป์ มื้อนี้หมอร้องหมอลำ อลังการงานสร้างพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปเข้าเบิ่งหมอลำกับพุ่นละ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มพุ่นละครับ 2 ทุ่มครึ่งเนาะ เพิ่นสิเปิดทำการแสดง พี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดบุญกันเด้อ มีหลายอย่าง มีจกไห มีบุญประจำวันเกิด ตักบาตรประจำวันเกิด แล้วแต่ศรัทธาพี่น้องเฮานะครับ เรียนเชิญทุกท่านเด้อนะครับ บัตรละ 20 บาทเท่านั้น 20 บาทนะฮะ ลุ้นรางวัลกันมากมายนะครับ มีพัดลม มีหม้อหุงข้าว มีกระติกน้ำร้อน มีแฟบ มีกะละมัง มีชาม มีสารพัด 20 บาทนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ ก็ร่วมทำบุญกับวัดไปนะฮะ ร่วมกันสร้าง
เด้อ ของเล่นอยู่ทางพุ้น
ไม่เอาเหรอเนี่ย ชอบควายวัวเหรอ มันอยากเล่นของเล่น มันเลยหาเรื่อง
ไผ แม่นพาย่างเข้าไปนี่ ไปหม่องของกินนี่
ไปร้านค้านี่บ่
เออ ย่างไปหม่องของกินนี่
ไปทางร้านค้านี่ล่ะนะ
คลิปนี้ขอพอส่ำนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ